มายัง สวัสดีครับพบกับผม Ford Art อีกแล้วนะครับผมวันนี้ประจำการอยู่ที่รุ่งเจริญสาขาคลองหลวงเช่นเดิมนะครับขณะนี้เป็นเวลา 5:50 นาทีนะครับเราก็จะมาทำการรีวิวเจ้าตัว Ranger Sport ที่อยู่ข้างหลังเรานะครับเป็น รถของคุณลูกค้าท่านใดท่านหนึ่งนี่แหละ ผมจำชื่อไม่ได้ ก็ตัวนี้เป็น Ranger Sport ราคาอยู่ที่ 974,000 บาทนะครับผมตัวนี้ นี่คือว่า ตอนนี้รถ สปอร์ตเรามีเยอะมากครับแล้วก็รอจำหน่ายให้กับคุณลูกค้าทุกท่านที่ต้องการตัวนี้นะครับตอนนี้ก็คือลูกเล่นดีมากแนะนำนะครับตัวสปอร์ตก็ เรามาดูกันเลยว่าตัวนี้เป็นแต่งชุดอะไรกันมาบ้างใส่ล้ออะไรบ้างนะครับผมก็เป็น รถสีดำเนาะเป็นสีดำใส่ชุดนี่เลย ชุด WY Body นะครับผมตัวนี้เป็นชุด สำหรับกระบะผมว่ามันก็หล่อเหมือนกันนะก็คือว่า สวยงามตามท้องเรื่องก็ ไม่มีอะไรมากครับเดิมๆเลย ครอบไฟหน้า ต้องมีทุกคันไม่รู้ว่าเพราะอะไร ชอบหรืออะไรก็ไม่รู้นะแต่ต้องมีทุกคันก็เหมือนเดิมครับนี่กระจังหน้า FORD อันนี้เป็นสีดำล้วนนะครับก็คุมโทนแบบดุดันไปเลยดุๆไม่ต้องอะไรมากมาย แล้วพร้อมตอนนี้เป็นไฟ3จุดเป็นไฟ3จุดเป็นสีน่าเป็นสีส้ม ก็ไม่ก็สีขาวมีหลายสีให้เลือกครับผมก็ เอาตัดเข้าโฆษณาหนึ่งครับเสียงรถดัง <laughs> ก็ชุดวายนะครับมันก็มานี่เลยมาพร้อมกับซุ้มล้อข้างๆ รถแท็กเตอร์ขับผ่าน ชุดวายก็จะมีซุ้มล้อมานี่มันจะเป็นชุดเดียวนะเป็นชุดนี้นี่เป็นชุดนี้มานี่เลย ครับมันแล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็ก ลายเขากวางนะครับขอบ20เป็นยางคอเลนเดอร์33นะครับนี่ลายดอกหนาๆเลยล้นๆนี่ความน่ารักของมันมีดอกข้างๆด้วย อันนี้คล้ายๆเหมือนสัญลักษณ์ Transformer เลย ดูดี ไงแล้วก็มีนี่ครับกันโคลงลูกหมากกันโคลงครับข้างในนี่ ยก2นิ้วครับตรงนี้ก็ สภาพน่าจะเน้นลุย เน้นลุยๆเลยคันนี้ก็ ด้านข้างก็จะมีนี่ครับรองมือจับก็ ติดกันอยู่แล้ว standard ต้องมีทุกคันนะครับไม่มีไม่ได้ครับมันไม่เท่ แล้วก็เป็นใส่สติกเกอร์ Ranger ก็เป็นแบบว่าเป็นลาย สีเทาเนาะเทาดำตัวนี้แล้วข้างบนก็จะเป็นราวหลังคาครับราวหลังคาตัวนี้ก็จะใส่เหมือน Wildtrak แต่คือว่าใช้งานไม่ได้นะครับ มันเป็นแค่แต่งให้ดูสวยขึ้นเพราะว่าถ้าเป็น Wildtrak มันสามารถใช้งานได้เลยเป็น rack หลังคาใช้ได้เลย แล้วหลังไม่ต่างครับอีกก็ดู ความสวยของมันครับข้างบนก็เป็นนี่ครับ roll bar Hamer ครับอันนี้เป็นแขนยาวแขนยาวมันก็จะยาวสุดมาถึงนี่เลย นี่ Hamer เขายาวก็จะมีไฟข้างบน ไฟเวลาถอยเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็เวลาสตาร์ทรถ แล้วก็ครอบ นี่นะครับครอบเขาเรียกว่าอะไรนะครอบไฟท้าย <laughs> ครอบไฟท้ายแล้วก็นี่ครับ ก็เดิมๆนะครับที่เขาแต่งกันเข้าไปก็เป็นฝาครอบ ท้ายนี่กระบะ เป็นสีดำ นี่แล้วก็ใส่ตัวหนังสือตัวนี้ไป Ranger ข้างล่างก็จะเป็น กันชนท้ายครับอันนี้เป็นกันชนท้ายของยี่ห้อ ไม่ทราบยี่ห้อนะครับว่าที่ใส่มาลูกค้าก็ สั่งมาก็ใส่ลูกค้าแล้วก็มีพร้อมหูโอเมก้าครับหูลากสองหูพร้อมกับไฟท้ายนะครับนี่ไฟท้ายส่องสว่างเวลาถอยแล้วก็ไฟส่องทะเบียนนี่ตรงนี้ ข้างล่างก็ไม่มีอะไรมากครับนี่ก็ดู นี่นะครับเป็นฝาท้ายก็ไม่หนักมากครับก็ไม่ได้ผ่อนแรงนะเฮ้ย ไม่ได้หนักมากพอดีพอดีแต่ไม่ผ่อนแรง ก็มาดูกระบะนะครับก็นี่ มาดูกระบะ เรานะครับสามารถวางพาเลทได้เลยนะครับ ไม่ติดซุ้มล้อเรียบพื้นเรียบไม่ได้เป็นพื้นมนนะครับสามารถนอนได้วางพาเลทได้แบบว่าสบายๆเลยตรงนี้ ปิด ก็ คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเป็น standard เราเดินอยู่แล้วก็มารีวิวดูความสวยงามให้กับลูกค้าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ลูกค้าจะแต่งแบบนี้หรือแบบไหนก็ได้ตามใจตัวเองที่ตัวเองชอบนะครับผมเซลล์ธนวัฒน์มณีเงินนะครับหรือว่า Ford All Art นะครับผมประจำงานอยู่ที่รุ่งเจริญ สาขาคลองหลวงนะครับก็ ฝาก หนึ่งคลิปนี้อีกหนึ่งผลงานให้กับคุณลูกค้าพิจารณานะครับผมก็สนใจโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับผมที่ 095-938-1989 นะครับผม 095-938-1989 นะครับผม Ford All Art นะครับผมติดตามผมได้ทั้งที่เพจ Ford All Art YouTube ก็ Ford All Art นะครับผมก็TikTok ก็ Ford All Art นะครับผม Ford All Art นี่คือพิมพ์ขึ้นทุกอันเลยครับก็วันนี้ขอฝากเจ้าตัวสปอร์ต สายดุ